อาฟูอาฟูเป็นหยังลูก
ไม่เห็นเหรอเนี่ย หนาวเนี่ย
เอาหนาว
แล้วจับเบาแอร์ให้บ้างเลยอ่ะนวดเนี่ย
อ๋อให้เบาแอร์บ่ลูก อ๋อเดี๋ยวเบาให้
เอาแอร์ให้หน่อยหนาวเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเบาเดี๋ยวเบาแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแต่ว่าฟู่สินวดให้แม่หรือยังนี่พร้อมหรือยัง
เรานวดทุกวันอยู่แล้ว
เหรอโอ้
เดี๋ยวเราก็นวดเองแหละ
โอเคโอเค
แม่ยังอาบน้ำอยู่เลยไม่เสร็จเลย
อ๋อแม่อาบน้ำอยู่โอเคโอเค
เนี่ยเราซ้อมก่อนให้ดูเลยเนี่ยเราดูเราซ้อมนะ
อ๋อซ้อมซ้อมก่อนบ่
นี่เห็นไหมเห็นไหม
เออ
skill เราเทพเลยนะ
โอ้เก่งเนาะฟูฟูนี่เก่งมากเลยนะ
ฮะ ไหนนวดคนไหนอยากนวดก็มาหาเรานะ
ฮะ อ๋อได้ได้ได้เอาค่าจ้างเอาหยังลูก
เราไม่ขอมากหรอก กดจับไก่ให้เราก็พอ
อ๋อ ขอตะไคร้
เราจะต้มยำ
อ๋อขอตะไคร้เนาะอ๋อขอซับตะไคร้ โอเคโอเคได้ได้ต้องบอกต้องบอก
อย่าลืมกดกระดิ่งนะเราด้วยนะ
เออต้องบอกพี่ป้านะอ่านลูก เฮ้ยแม่หนูคืออาบน้ำหึงเถอะเนาะนี่จากนวดแล้วนี่นะ
เราซ้อมก่อน
อ๋อโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวรอก่อนนะสันเนาะ
นวดไม่ดีเดี๋ยวแม่ด่าอีก
<laughs> เดี๋ยวท่านนี่ซ้อมก่อนนะพี่น้องนี่แต่ว่า แม่ฟูฟูอาบน้ำอยู่แต่ว่า กะ ซ้อมไปก่อนฟูฟูอะเอาบ่เมื่อยบ่ลูก
แม่ก็ต้องสู้เลยนะเรามันจนนะ
โอ้ฟูสน่าสงสารเลยเนาะ โอ้ยตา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 ย
หน้าเราดูหน้าเราสิเราไม่เต็มใจเลยนะเนี่ย
เออหนา
เราจำใจต้องทำ
โอ้ยมันต้องทำอ่ะลูกซอยกันทำมาหากินนะลูกนะ
เราซ้อมนะเนี่ยเราซ้อม
<laughs> โอเคโอเค นี่ซ้อมป่ะนี่ โอ้โอ้ยคือเห็นหนาจากซ่าน เต็มใจอยู่ป่ะนี่
เราดูหน้าเราจี ไม่เต็มใจหรอก
<laughs> โอ้ ก็ต้องนวดนะลูกเพราะว่ามันจำเป็นนะเพราะว่า ก็ต้องเห็นให้พี่ป้าน้าอาฮักฟูฟูให้ได้ก่อนน่ะ
เราจะรักฟูฟูไหมนะ
รักไผก็ฮักฟูฟูตอนนี้ฟูฟู กำลังดังเลยนะ
จริงเปล่า
นี่คนดูนะแต่ละคลิปนะ20-30วิวเลยนะ
เราจะขยันนะเราจะนวดไวๆเลย
โอเคโอเคลูกโอเคพอก่อนจ้ะพอก่อนอยู่บ่
พอก่อนนะเราเหนื่อยเดี๋ยวไม่นวดให้แม่เลย
โอ้โอเคโอเคลูกโอเคโอเคพอก่อนพอก่อนลูกพอก่อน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 พอโอ้ไม่อยากพอเลยโอเคโอเคโอเคพอละพอละเดี๋ยวรอแม่มาก่อนนอนลูกนะ โอเคโอเคโอเค